สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายปอขายที่ดินครับ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อที่จะสร้างบ้านในพื้นที่คลองหลวง ในวันนี้ผมมีที่ดินแปลงหนึ่งมาแนะนำ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันได้เลยครับ พิกัดของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ซอยไอยรา สามสิบ ตำบลคลองสอง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ขนาดของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ หนึ่ง ไร่หรือ สี่ร้อย ตารางวา เป็นแปลงมุม รูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้าง สามสิบสี่ เมตร ลึก สี่สิบเจ็ด เมตร ปัจจุบันที่ดินถมไปแล้วทั้งแปลง ที่ดินแปลงนี้หันหน้าไปทางด้านทิศใต้ ติดถนนสาธารณะกว้าง หก เมตร ขณะนี้กำลังมีการทำถนนคอนกรีตผ่านหน้าที่ดิน มีระบบไฟฟ้าและประปาผ่านหน้าที่ดินแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะแก่การสร้างเป็นที่อยู่อาศัย ส่วนนักธุรกิจก็สามารถสร้างโกดังไว้เก็บสินค้าหรือโรงงานขนาดเล็ก ส่วนนักลงทุนก็สามารถซื้อเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตก็ได้นะครับ ส่วนราคาของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ตารางวาละ หนึ่งหมื่น บาท หรือราคารวมทั้งแปลงจะอยู่ที่ สี่ ล้านบาท ค่าโอนและค่าภาษีและกรมที่ดินคนละครึ่ง โฉนดปลอดภาระ พร้อมโอนได้ทันที ส่วนท่านที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด เจ็ด เก้า สี่ ห้า สอง เก้า และ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สี่ ห้า สี่ หก ห้า สอง หรือ ไลน์ ไอ ดี พี โอ อาร์ แปด เจ็ด เก้า และ พี โอ อาร์ เค ยู ดี ยู เอ็น เอ็น หรือที่ Facebook Fanpage นายปอขายที่ดินครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆและพิกัดของที่ดินแปลงนี้ผมจะลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ลงไปดูรายละเอียดกันได้เลย หากท่านชอบคลิปนี้รบกวนกด subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ